เฮ้ยนางแสง โอ้ย พอแกโทรบอกฉันว่าแกแท้งลูกเนี่ยฉันก็รีบบึ่งรถจากกำแพงเพชรมาหาแกเลยเนี่ย
แก ฉันเสียลูกไปแล้ว ฉันเสียลูกไปแล้วแกฉันเสียลูกไปแล้วฉันแท้งแล้วเขาไม่อยู่กับฉันแล้ว
คุณแม่ทำใจนะคะ คุณแม่อายุยังไม่มาก ยังสามารถมีบุตรได้อีกค่ะ
ไม่ ลูกคนนี้สำคัญกับฉันมาก เขาจะพิสูจน์ ว่าฉันไม่ได้มั่ว เขามีความหมายกับฉัน เขาไม่อยู่แล้วแก
เออ คือแบบนี้ค่ะคุณพยาบาลผัวของเพื่อนดิฉันเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขาเพื่อนดิฉันก็เลยรอให้ลูกมาเกิดจะได้ตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ
แต่การตรวจ ดี เอ็น เอ ก็สามารถตรวจจากศพได้นะคะ
จริงเหรอคะคุณพยาบาล
คุณแม่สามารถขอตรวจ ดี เอ็น เอ จากศพทารกที่เสียชีวิตได้นะคะ
ก็หมายความว่า ฉันสามารถพิสูจน์ได้ ว่าเด็กในท้องที่เสียไป คือลูกของผัวฉัน
คุณอย่างเงียบแบบนี้สิคะ ตกลงคุณจะตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกไหม
ผมไม่แน่ใจว่าอยากรู้ไหม
แต่ฉันอยากให้คุณรู้ ว่าฉันไม่ได้มั่วผู้ชายแล้วเด็กในท้องก็ลูกคุณ
ยังไงเราก็เสียเขาไปแล้วให้มันจบแค่นี้นะ
ไม่จบ พอฉันแท้งลูก คุณก็จะทิ้งฉันคุณเห็นฉันเป็นอะไรทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ทำไมคุณต้องใจร้ายกับฉันขนาดนี้
แก แสงล่าบอกว่าคุณรู้สึกผิดที่ดูแลเมียไม่ดี
ครับ ผมลาเลย ไม่ค่อยได้ดูแลเขา
ที่คุณไม่อยากตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะว่าคุณไม่อยากรู้สึกผิดไปมากกว่านี้สินะคะ คุณไม่ให้ความเป็นธรรมกับแสงล่า แต่คุณควรจะให้ความเป็นธรรมกับเด็กในท้อง ให้โอกาสให้เขาได้พูดกับคุณว่า หนูเป็นลูกของพ่อ
คุณใจร้ายกับฉันแล้วเนี่ย คุณยังจะใจร้ายกับลูกอีกเหรอคะ
ผล ดี เอ็น เอ ออกเมื่อไหร่เหรอครับพ่อ
คุณหมอเขาแจ้งว่าจะแจ้งผล ดี เอ็น เอ อีกประมาณ สองสาม อาทิตย์
แล้วถ้าผลออกมาว่า เด็กคือลูกของพ่อล่ะครับ
พ่อก็คงเสียใจมาก มันเหมือนกับพ่อฆ่าลูกของตัวเอง
น้าแสงล่าเขามีภาวะแท้งคุกคาม ต่อให้พ่อดูแลดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้หรอกครับ
เริ่มไม่ต้องมาพูดทำให้พ่อรู้สึกดีเลย พ่อผิดเอง ผิดมาก
เออแค่นี้ก่อนนะครับพ่อพอดีเพื่อนมาถึงแล้วนะครับ
นี่ลูกได้เพื่อนใหม่แล้วเหรอ
ใช่ครับ เป็นคนบ้านเดียวกันด้วยครับ คนนครสวรรค์ครับ
BUGABOO INTER